กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาและก็พี่น้องชาวฝั่งไทยนำเนาะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับสองล่าสไตล์ชาวลาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็น้องหล้าก็สิพาพี่น้องอ่ามากินหมากค้อกันพี่น้องเพราะว่ายามนี้ก็ยามไร่ยามนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเฮาก็มีหมากค้อมันก็เป็นหมากแล้วพี่น้องเนาะซึ่งน้องหล้าก็ได้หมากค้อมามื้อนี้พี่น้องน้องหล้าก็เลยว่าสิพาพี่น้องมากินช้วหมากค้อกันพี่น้องเนาะแล้วก็น้องหล้าก็สิเริ่มอ่าต้นตั้งแต่กะวิธีเฮ็ดแล้วก็วิธีช้วเลยพี่น้องเนาะว่าเฮาสิใช้หยังแหน่แต่ว่ารับรองมื้อนี้ก็เฮาได้หมากค้อมาแบบส้มๆเปรี้ยวๆนะทุกคนเนาะแบบสมใจเฮาอยากเลยพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดช้วหมากค้อกันมื้อนี้ทุกคนเฮาก็มากินแบบสไตล์ชาวลาวอีกคือเก่าเนาะกินแบบเก่าแบบเดิมเฮากินแบบว่าคนเดียวตามเคยพี่น้องแต่ว่าให้พี่น้องมากินนำกันเด้อรับรองว่าแซ่บแฮงพี่น้องเดี๋ยวเฮากะมาเฮ็ดช้วหมากค้อนำกันเลยพี่น้องเพื่อบ่ให้เสียเวลาจักหน่อยว่าฝนตกอีกไปเฮ็ดช้วหมากค้อนำกันโอเคกันพี่น้องวันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดช้วหมากค้อเด้อหมากค้อบ้านเฮาพี่น้องหมากค้อแบบได้มาแต่อันนี้นะทุกคนแต่กกสวยๆงามๆเลยมาเบิ่งกันพี่น้องหมากค้อมีแต่หน่วยงามๆหน่วยแบบหน่วยหน่วยใหญ่ๆนะทุกคนเนาะนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆจังซี่ทุกคนเดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนมากินช้วหมากค้อกันนี่เนาะแต่ว่าตอนนี้น้องหล้าก็สิปอกหมากขั่วก่อนมา <laughs> น้องหล้าสิปอกหมากค้อก่อนพี่น้องเฮาสิมาปอกใส่จานเลยนะทุกคนเนาะเฮาสิมาปอกใส่จานเลยเฮาสิมาปอกหมากค้อกันก่อนพี่น้องก่อนอื่นหมดเฮาก็สิมาปอกเปลือกก่อนเนาะมาปอกเปลือกก่อนเฮาก็สิมาช้วนำกันพี่น้องแล้วก็มากินนำกันเลยเนาะมื้อนี้อากาศที่บ้านน้องหล้าก็ค่อนข้างฝนสิตกเนาะทุกคนเฮามาทำการปอกหมากหมากค้อกันเลยปอกเปลือกหมากค้อกันเลยทุกคนโอ้โหมาเบิ่งทุกคนจ๋าหมากค้อแบบกำลังแดงดีเลยนะอมชมพูว่าซั่นโอ้หน่วยบักใหญ่ทุกคนอมชมพูแฮงแต่ว่าอืมเสียดายว้ายความส้มเปรี้ยวสุดยอดฮอดหัวใจเลยทะลุฮอดปอดฮอดตับฮอดไตว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าน้องหล้าคิดอยากกินหมากค้อตั้งแต่ดนละพี่น้องดนแล้วเนาะบ่ได้กินหมากค้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินช้วหมากค้อกันก่อนอื่นเราก็สิมาปอกก่อนเนาะปอกหมากค้อกันก่อนแล้วเราก็สิมาปรุงแล้วก็สิมารับประทานนำกันเลยทุกคนโอ้โหหน้าตามันแบบอืมสุดยอดหลายหมากค้อบ้านเฮา มาขอบ้านเฮาเนาะทุกคน มาขอบ่ได้ซื้อนะ มาขอเก็บมาแต่กกรัวๆเลย อยู่กลางทุ่งนาว่าซั่น แต่อันนี้ก็ได้มาจากอันนั้นนะทุกคนได้มาจากบ้านนาแก้วนะทุกคน มาขอมาจากบ้านนาแก้ว ส่งมาฮอดท่าแตงเลย <laughs> ส่งมาฮอดท่าแตงเลย สิได้กินให้สมใจอยากเลยทุกคนแบบอยากกินแฮงนะ คันอยู่บ้านนะอู้พากันกินคู่มื้อนะทุกคน อันนี้แบบมันอึดมันยากแน่ทุกคนเนาะ มันบ่ค่อยมี มันจะมีอยู่บ้านพุ่นเนาะ น้องหล้าก็เลยสิมาซั่วสู่พี่น้องกิน อ้าเสียดาย โอเคกันทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องหล้าก็ปอกเปลือกหมากค้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็ <coughs> โอเคนะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องหล้าก็ปอกหมากค้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หมากค้อของเราก็ได้ประมาณนี้ทุกคน เปลือกมันหลายอีหลีทุกคนจ๋า เดี๋ยวน้องหล้าสิมา ซั่วหมากค้อสู่กินเลยเนาะ ก่อนอื่นน้องหล้าก็สิใส่น้ำปลาก่อนเนาะทุกคน ใส่น้ำปลา นี่ต่อมาก็สิใส่น้ำตาลทุกคน พร้อมกับหมากเผ็ด หมากเผ็ดเนาะ แล้วก็ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนั่นเองทุกคน มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยนะจ๊ะทุกคนเนาะ มักนัวแห้งก็ใส่แม่มันลงไปพี่น้อง ให้ผมมันระวังหล่นเลย <laughs> ให้ผมมันร่วงหล่นเลยเนาะบ่ให้เหลือว่าซั่น <laughs> กินแป้งนัวหลายผมมันสิร่วงหล่น ต่อไปเราก็สิใส่น้ำปลาแดกน้ำปลานั่นเอง เอ้ยน้ำปลาแดกเนาะทุกคนเนาะ ปลาแดกก็จะเป็นน้ำปลาแดกปรุง นะทุกคนหน้าตามันก็จะเริ่มแบบ สวยงามมาสั่น รสชาติมันก็สิเริ่มแบบแซ่บนัวขัวอร่อย มาคนนำกันเลยทุกคน คนให้มันเข้ากันเนาะ โอ้โห ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วจ้า ทุกคนจ้า ว้าว หน้าตามันพี่น้องปองปายมาเบิ่งนำกัน แล้วก็มากินนำกันพร้อม น้องหล้าเป็นคนแบบมักกินหวานนะทุกคน น้องหล้าจะใส่น้ำตาลหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง แล้วก็เพิ่ม อืม สิพาทุกคนมากินซั่วมะขอกันพี่น้อง มะขอบักละลายนะทุกคน โอ้ย เปลือกมันลายแห้งเนาะ แต่ว่าหมากมันน้อยเดียวทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งนำกัน มาพี่น้องเอ้ย ซั่วมะขอบ้านเฮา โอ้ย มากินก่อน ว้าย สุดยอดความเผ็ด บอกให้ว่าอลังการมากเลย ใส่น้ำตาลเยอะๆมันจังบ่เผ็ดนะจ๊ะทุกคน <laughs> ใส่น้ำตาลเยอะๆมันจังแบบบ่เผ็ดเดี๋ยว มาทุกคน หมากค้อของเฮากับเพออ่าพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะเดี๋ยวเฮามาลุยนำกันเลยทุกคนเนาะแล้วก็มาทุกคนมาเบิ่งหน้าตาของการซ้อมหมากค้อของเฮากันก่อนมื้อนี้มันสิเป็นจังใดมาโอ้โห พี่น้อง ช้วหมากค้อของเฮาก็สิประมาณนี้เด้ออู้ยพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกน้ำปลาไหลจ่อยๆอู้ว้าว สุดยอดแฮงพี่น้องเบิ่งเปลือกมัน จนเต็มถาดทุกคนในมันได้ซ้ำนี่ โอ้อันใดกับไข่ปลาทุกคนมากินนำกันเด้อพี่พี่น้องเอ๋ยมามาพี่น้องมากินนำกัน รับรองว่าแซ่บแฮงฝนตกนะทุกคน มาพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเวลาของเฮาเนาะทุกคน มากินมาขอนำกันเด้อซึ่งวันนี้ฝนก็ตกเนาะทุกคน <laughs> ฝนตกอีกแล้วพี่น้องที่ยินเสียงน้องหล้าอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะฝนตกเนาะทุกคนเนาะเป็นเวลาแบบโอ้โหแบบ บรรยากาศดีนะทุกคนบรรยากาศดีหลายหลายทุกคนเอ้ยฝนก็ตกเนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมากินหมากค้อกัน กลางสายฝนเลยเนาะฝนมันกำลังมาพอดีเลยทุกคนโอ้โหบรรยากาศรู้สึกบอกว่าดีแฮงทุกคน มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินหมากค้อนำกันเด้อมาซด อ่าช้วหมากค้อนำกันเนาะมื้อนี้พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้หมากค้อลอยน้ำพี่น้องลอยน้ำปลาร้านะจ๊ะเออมากินนำกันเลยทุกคนแบบว่าลายย้ายห่างเนาะตอนนี้น้ำลายแตกแล้วทุกคนอยากกินแล้วพี่น้อง โอ้โหพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ เห็นบ่ทุกคนหมากค้อลอยน้ำทุกคน ลอยน้ำปลาแดกลอยน้ำปลาร้านะจ๊ะทุกคนเอ้ยโอ้ยดูพี่น้องดูพี่น้องดูพี่น้องเอ้ยรสชาติมัน ความว่าแซ่บความว่านัวพี่น้องกินพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะทุกคนมื้อนี้เนาะมาพี่น้องมากินนำกันเลย ฝนตกนะทุกคน มากินหมากค้อพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกเนาะพอดีกันเลยมามากินนำกันเลยเนาะ มาพี่น้องต่อกัน ลงไม้ลงมือ ต่อกันเลยเนาะหมากค้อลอยน้ำด้วยจ้าลอยน้ำปลาร้ายั่วๆอืม
สุดยอดแฮงพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งไกลๆย่านว่ามันสิคว่ำพี่น้องจ๋า ดู ว้าว สมใจถึงใจขนาดโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเปรี้ยวหอดตับหอดไตหอดไส้หอดพุงพี่น้อง ความว่าคัก ส้มหลายก็ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องใครแบบที่มักส้มแบบจะจัดจัดจวดเลยกะ บ่ต้องใส่น้ำตาลใส่แค่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสกับน้ำปลา มักเผ็ดลงไปก็สุดยอดหลายเลยพี่น้อง แต่น้องหล้าเป็นคนแบบมักบ่มักกินส้มหลายปานใดทุกคนต้องตัดด้วยน้ำตาล ถ้าบ่ตัดน้ำตาลลงไปน้องหล้าก็กินบ่ได้พี่น้องมันส้มแฮงเนาะ ใส่หมกเผ็ดหลายเกินไปพี่น้องแสบดากคักๆ ว้าย กินแบบบ่ปากบ่ติงเลยพี่น้องเอ้ยมันแซ่บแฮง ถึงใจถึงอารมณ์เฮ้ย <laughs> อืม เบิดบ่เหลือหยังเลยพี่น้องเหลือแค่น้ำ ส่วนน้องหล้าบ่สดน้ำ โอ้โห ตอนนี้ก็เผ็ดต่อไปเราก็ต้องกินน้ำตาล เพราะว่ามันเผ็ด อืม เผ็ดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนกินแบบบ่รู้สึกว่ามันเผ็ดนะพี่น้องบัดตอนท้าย เผ็ดแห้ง น้ำหูน้ำตาสิไหลพ่อพี่น้อง โอ้โห จะแลนทันไหมเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดหลายพี่น้องมานี่ กินหมากค้อจนแบบเบิดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงตับบ่มีหยังเหลือ เหลือแค่น้ำนะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็สิบ่กินน้ำอ่ะเนาะ โอ้โหสดบ่ได้ บ่ไหว กินหมดเลยพี่น้องจ๋าบ่เหลือแม้แต่หยังเหลือแค่ อันนี้มันแหละน้ำกับเปลือกมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดหลายพอดีน้องหล้ากินหมากค้อแล้วพอดีฝนกับซาวตกโอ้โหบรรยากาศมันก็แบบฟินขนาดเลยสุดยอดหลาย ยกโป้ให้อีกแล้วโป้งพี่น้องอือหือ สุดยอดหลายเลยจ้ะทุกคนจ้ะใครที่มักกินหมากค้อก็มากินได้เด้อแล้วจะมี อยู่ทงไฮ่ทงนาแหละก็มีขายน้ำพี่น้อง อ้ายเผ็ด โอ้ยถือใจแหงสุดยอดมากเลยขอบใจเด้อผู้ที่เอามานะทุกคนคนที่เอามาให้กินเนี่ยขอบใจหลายๆเลยเพราะว่ามันถือใจสมใจแหงสุดยอดหลายพี่น้องปองปายเอ้ย ถือมกถือใจแหง ยกโปะอีกสามรอบพี่น้อง เพราะมันถือใจแหงสิ่งที่น้องหล้าต้องการก็คือแบบหมากไม้สิ่งที่แบบหมากไม้มาจากป่าจากดงพี่น้องสิ่งที่กินได้นะโอ้โหพี่น้อง น้องหล้าปลื้มแหงขอบใจหลายๆ นำที่ ผู้ซื้อมาให้เนาะผู้เอามาให้นี่ขอบใจหลายๆเด้อหัวใจน้องหล้าดีว่ามัน ตองมักตองแซ่บตองสุดยอดหลายพี่น้องอ้าวล่ะพี่น้องปองปายตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแห้งทุกคนทุกเอิญเลย เริ่มแห้งทุก ทุกนาทีทุกมือทุกวันเลยนะฝนก็ได้พี่น้องเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่ยินเสียงน้องหล้าเนาะอ่ะพี่น้องมื้อนี้น้องหล้ากะสิบ่ไล่ย้ายห่าง มื้อนี้น้องหล้ากะสิขอโตไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคูณสองเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พร้อมวันนี้น้องหล้ากะสิขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย